หากคุณไม่มั่นใจและหยุดตัวเองไว้เพียงจุดจุดเดียว เด็กผู้หญิงคนหนึ่งไม่มั่นใจในการวาดรูปของตัวเอง เพื่อนๆคนอื่นๆของเธอวาดรูปได้กันหมด มีแค่เธอที่นั่งจ้องกระดาษที่ว่างเปล่า เด็กผู้หญิงจึงบอกกับคุณครูว่า หนูวาดรูปไม่เป็น คุณครูจึงพูดว่า ไหนลองช่วยวาดให้ครูดูหน่อยได้ไหม เด็กหญิงรู้สึกโกรธที่ตัวเองไม่มั่นใจ ไม่สามารถวาดรูปได้แบบคนอื่น เธอจึงหยิบดินสอขึ้นมาอย่างฉุนเฉียว และยกดินสอขึ้นสูงและทิ่มลงบนกระดาษอย่างรุนแรง สิ่งที่ปรากฏอยู่บนกระดาษมีเพียงจุดวงกลมแค่จุดเดียวในกระดาษ คุณครูเห็นแบบนั้นเลยพูดว่า อ้าว เซ็นชื่อเธอไว้ สัปดาห์ต่อมาเด็กหญิงเห็นรูปจุดของตัวเองอยู่ในกรอบสีทองอย่างดี เธอมองมันอยู่สักพัก แล้วบอกกับตัวเองว่า จริงๆ ฉันวาดรูปได้ดีกว่านี้ เธอเกิดความมั่นใจและเริ่มวาดจุดหลายๆแบบ มีทั้งจุดสีแดง สีฟ้า และสีต่างๆ จุดใหญ่ จุดหลายๆจุด หลากสี ไปจนถึงวาดแบบไม่วาดจุด รูปจุดของเธอก็ดีขึ้นเรื่อยๆ คนเห็นมากขึ้นเรื่อยๆ จนรูปจุดของเธอได้ไปแสดงโชว์ เป็นที่ยอมรับ สุดท้ายเธอก็กลายเป็นศิลปินรูปจุดที่มีฝีมือยอดเยี่ยม หลายๆคนพอเจอเรื่องท้าทายก็มักจะบอกกับตัวเองว่าทำไม่ได้ ไม่มั่นใจ บางคนได้โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ก็คิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถ ทำไม่ได้ ไม่มั่นใจ บางคนเริ่มวาดจุดแรกได้ แต่ไม่สามารถวาดจุดนั้นให้ดีขึ้น และวาดต่อไปได้ จึงเลือกที่จะหยุดอยู่แค่นั้น ผลสุดท้ายชีวิตก็ยังไม่ไปไหน ยังอยู่ที่เดิม ต้องเครียดกับความรู้สึกที่บอกกับตัวเองว่าทำไม่ได้ ไม่มั่นใจ บางทีเราหยุดเพราะสิ่งที่เราทำอาจจะยังไม่เกิดผลในทันที ทำให้ท้อ ทำให้คิดว่าไม่มีประโยชน์ที่จะทำ อยู่เฉยๆดีกว่า นักธุรกิจคนหนึ่งพูดไว้ว่า connecting the dot หรือจุดต่อจุด คือทุกสิ่งที่เราเรียนรู้และลงมือทำได้ในวันนี้ ถึงมันจะไม่ก่อให้เกิดผลในทันที แต่สิ่งที่เราตั้งใจเรียนรู้และทำในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในวันข้างหน้า สตีฟ จ็อบส์ เป็นคนพูดสิ่งนี้ ชายที่เปลี่ยนโลกและกลายเป็นคนที่โลกต้องจดจำ มาจนถึงจุดนี้ถึงเวลาที่คุณต้องเลือก คุณจะบอกกับตัวเองว่าไม่มั่นใจแล้วหยุดความฝันของคุณไว้เพียงแค่จุดหนึ่งจุด หรือคุณจะวาดจุดให้ดีขึ้นและเชื่อมต่อจุดไปเรื่อยๆ ไปจนถึงฝันของคุณ